สวัสดีครับ เจอกับฟลุ๊คอีกแล้วนะครับที่เต็นท์รถยนต์กอริลล่าคาร์นวนครนะครับเต็นท์รถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในปทุมธานีนะครับตอนนี้นะครับฟลุ๊คก็อยู่กับรถหนึ่งรุ่นนะครับที่จะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมในเพจกอริลล่าคาร์นวนครของเรานะครับใครที่สนใจอยากได้รถมือสองสักคันนะครับประหยัดน้ำมันบอกเลยว่าวันนี้เราเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกับค่างวดเนี่ยถูกมากๆและใช้เงินออกรถกับเราน้อยมากๆจะเป็นรุ่นไหนนะครับออปชั่นเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ แล้วตอนนี้นะครับผมเนาะเจ้ารถที่ผมจะนำเสนอให้กับลูกค้าผมก็อยู่ด้านหลังฟลุ๊คแล้วนะครับเป็นเจ้า Brio Amaze นั่นเองนะครับรถที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบแปด ตัวรองท็อปตัว V นะครับเดี๋ยวจะให้ดูไล่ไปทีละส่วนแล้วกันเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้านะครับกระจังหน้าของเขาให้มาเนี่ยเป็นชิ้นโครเมียมขนาดใหญ่เลยนะครับแต่ชุดไฟหน้าเนี่ยยังเป็นหลอดไฮโดรเจนอยู่หลอดไฮโดรเจนดียังไงดูแลง่ายการ maintenance เนี่ยบอกเลยราคาไม่สูงหลอดไฟเนี่ยราคาถูกมากๆนะครับอยู่ในหลักสิบบาทเท่านั้นเองนะครับด้านล่างนะครับของกระจังหน้าเนี่ยจะมีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ทำให้เวลาเราขับรถนานๆเวลาขับรถทางไกลเนี่ยในเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ที่เขาให้มาเนาะเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กเนี่ยแต่ว่ามีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ก็จะทำให้รถเนี่ยวิ่งได้ไกลมากขึ้นและใช้งานได้ดีขึ้นนั่นเองครับและคันนี้นะครับผมเนาะแรงม้าที่เขาให้มาอยู่ที่ เก้าสิบ แรงม้านะครับถือว่าไม่มากไม่น้อยนะกับขนาดรถที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเป็นขนาดรถอีโก้คาร์นั่นเองภายในเนี่ยก็กว้างขวางนั่งสะดวกสบาย และในส่วนของห้องเครื่องนะครับที่รถที่อยู่กับเราตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าน็อตทุกคันยังอยู่ตำแหน่งเดิมไม่ผ่านการไขก็รอย mark ต่างๆจากโรงงานรอยอาร์คต่างๆนะครับบอกเลยว่ากริบมากๆไม่ต่างจากรถป้ายแดงเลยนะครับเลขไมล์คันนี้ก็ให้มาน้อยเช่นเดียวกันรถใช้งานน้อยมากๆจริงๆที่อยู่กับเราตอนนี้นะครับเรามีถึงสี่คันด้วยกันให้ลูกค้าได้เลือกชมอันนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวเครื่องยนต์อีกทีหนึ่งนะครับเครื่องยนต์ที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับ ไอ วี เทค เนาะเป็นเครื่องยนต์จากทาง Honda นะครับซึ่งประหยัดน้ำมันมากๆนะครับแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวฟลุ๊คจะพาเข้าไปดูภายในของเจ้า Brio Amaze คันนี้นะครับว่าที่เป็นโฉม Minor Change แล้วนะครับรถปี สองพันสิบแปด ของเราเนี่ยมันจะมีอะไรแตกต่างจากตัวเดิมบ้างนะครับแล้ว change แล้วมีอะไรเพิ่มมาให้บ้างหน้าตาของมันจะเปลี่ยนไปแบบไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ด้านในแล้วนะครับผมเนาะจากของเจ้า Brio Amaze นะครับ ดีไซน์ด้านในเนี่ยบอกเลยว่าผสมผสานเหมือนเอา Honda City นะครับกับ Honda Jazz นะครับมารวมกันอยู่ด้านในช่วงของ Entertainment เหมือนเอามาจาก Jazz ของตัว จี เค ปัจจุบันเลยนะครับก็ถือว่าออกแบบได้ดีนะครับใช้งานง่ายนะคันนี้ออปชันที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็น บลูทูธเนาะที่สามารถต่อได้เลยนะครับและพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงได้เช่นเดียวกันแอร์นะครับที่เขาให้มาเป็นแบบดิจิตอลและสามารถปรับออโต้ได้ด้วยนี่รถขนาดเล็กแบบนี้นะครับผมแต่ให้ออปชั่นมาเนี่ยบอกเลยว่า ใช้งานง่าย ออปชั่นครบนะครับ จัดเต็มและภายในห้องโดยสารเนี่ยนั่งสะดวกสบายนะครับ ถึงจะมองด้านนอกเนี่ยขนาดเล็กแต่ด้านในเนี่ยนั่งได้สบายมากๆ ทั้ง คนขับด้านข้างคนขับและห้องผู้โดยสารตอนหลังก็เดินทางไกลๆได้โดยแบบไม่เมื่อยหลังเนาะเวลาเรานั่งอยู่ในรถนั่นเองครับ และคันนี้นะครับที่ให้มานะครับผมเนาะนั่งสะดวกสบายมากขึ้นเนาะอันนี้เหมือนให้มาจากโรงงานเลยนะครับก็คือเรื่องของเบาะหนังนั่นเองนะครับดูแลง่ายนะครับใครที่ชอบรถเบาะหนังเนี่ยคันนี้ก็มีมาให้แล้ว ถือว่ารถคันนี้เนี่ยให้ออปชั่นมาครบคันเลยนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาก็เก็บมาให้เนาะไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันบลูทูธต่างๆนะครับรวมไปถึง ยู เอส บี สาย เอ ยู เอ็กซ์ ต่างๆนะครับผมการเชื่อมต่อเนี่ยถือได้ว่าครบคันอยู่ในรถคันเดียวเลยครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับห้องเก็บสัมภาระนะครับของเจ้า Brio Amaze นะครับผมเนาะว่าที่เขาให้มาเนี่ยมันเพียงพอต่อการเก็บสัมภาระได้มากน้อยขนาดไหนนะครับจากที่ดูเนี่ยกะด้วยสายตานะครับกระเป๋าเดินทางใหญ่ๆสักสองใบเนาะ ก็สามารถใส่เข้าไปได้อย่างสบายๆเลยนะครับเรามาดูกันว่ารถคันนี้เนี่ย ขนาดแบบนี้นะครับผมเนาะแล้วก็เครื่องยนต์ที่เขาให้มาออปชันที่เขาให้มาเหมาะกับใครบ้างนักศึกษานะครับคุณพ่อคุณแม่ที่จะอยากอ่าอยากหารถสักหนึ่งคันนะครับผมคันเล็กๆให้กับ ลูกหลานเนาะได้ไปใช้นะครับขับรถไปเรียนนะครับหรือว่าพนักงานออฟฟิศนะครับที่ทำงานอยู่ในเมืองต้องการรถที่หาที่จอดง่ายๆนะครับขนาดไม่ใหญ่ก็เครื่องยนต์ดีๆออปชั่นครบๆเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับที่เต็นท์ของเราเนี่ยก็มีให้เลือกถึงสองสีด้วยกันก็คือสีบรอนซ์เงินนะครับและสีขาวนั่นเองชอบสีไหนเข้ามาดูที่เต็นท์ของเราได้เลยนะครับและเจ้า Brio Amaze บอกเลยว่าราคาเริ่มต้นผ่อนของเราเนี่ยอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองสูงสุดได้แปดสิบสี่งวดเลยและใช้เงินออกรถกับเราเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นสามารถรู้ผลอนุมัติได้ภายในหนึ่งวันเลยใครที่สนใจอยากออกรถกับฟุกนะครับก็ติดต่อฟุกมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สาม ศูนย์ สอง แปด เจ็ด แปด นะครับยินดีรับสายและให้คำปรึกษานะครับช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะครับใครที่สนใจรถรุ่นอื่นนะครับสามารถคอมเมนต์ถามมาด้านล่างได้เลยนะครับถ้าเราว่างเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาทำรีวิวให้ลูกค้าเนี่ยดูนะครับผมเนาะเพื่อจะได้เป็นการช่วยในการตัดสินใจนะครับเสน่ห์ของรถมือสองอย่างหนึ่งนะครับคือใช้เงินน้อยนะครับผมเนาะออกรถง่ายนะครับราคาถูกผ่อนสบายนะครับและลูกค้าสามารถ request ค่างวดไม่ว่าจะเป็น แปดสิบสี่ งวด เจ็ดสิบสอง งวด หกสิบ งวดนะครับแล้วบอกเลยรถมือสองเดี๋ยวนี้ดอกเบี้ยไม่ได้แพงอย่างที่คิดดอกเบี้ยเริ่มต้นของเราเริ่มอยู่ที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นผ่อนชำระ สี่ ปีนี่เป็นยังไงนี่คือดอกเบี้ยป้ายแดงนะครับอ่ะใครที่สนใจอยากได้รถจริงๆนะครับผมน้อยเรียนเชิญที่เต็นท์กอริลล่าคาร์นวนครของเราได้เลยครับวันนี้ฟุกขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับว่าฟุกจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวให้กับลูกค้าอีกนะครับและวันนี้ฟุกขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ